สวัสดีครับผมคลิปนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับเป็นเรื่องของวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการทำปุ๋ยหมักเพราะว่าพืชที่เราเห็นอยู่ทั่วไปเนี่ยปริมาณปุ๋ยหรือธาตุอาหารเนี่ยมันแตกต่างกันครับซึ่งหลักๆแล้วถ้าเราเข้าใจว่า พืชตัวไหนมันมีธาตุอะไรสูงเราก็จะสามารถนำมารองพื้นหลุมหรือนำมาหั่นโรยรอบโคนต้นหรือนำมาทำปุ๋ยหมัก ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับซึ่งพืชที่ผมจะมานำเสนอในคลิปนี้ล้วนมีอยู่ในสวนผมนะครับแต่ตัวไหนไม่มีผมก็จะขึ้นชื่อไว้บางทีอาจจะมีในสวนของท่านนะครับธาตุแรกคือธาตุไนโตรเจนครับธาตุไนโตรเจนถือว่าเป็นธาตุที่มีความสำคัญในการเจริญเติบโตของพืช พืชที่มีธาตุไนโตรเจนสูงส่วนใหญ่ครับจะเป็นพืชตระกูลถั่ว อย่างเช่นต้นแค หรือต้นสโหน หรือถั่วต่างๆหรือปอเทืองนะครับหรือแม้กระทั่งขี้เหล็กครับพืชพวกนี้จะมีปมที่รากซึ่งจะเป็นที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าไรโซเบียมครับซึ่งมันจะดึงไนโตรเจนที่มีอยู่ในสภาพอากาศทั่วไปนี่แหละลงมาไว้ในปมรากมันเหมือนกับคลังผลิตปุ๋ยไนโตรเจนชั้นดีเลย เพราะฉะนั้นกิ่งก้านสาขาของพืชพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นแคต้นสโหนหรือถั่วต่างๆเนี่ย เราสามารถนำมาทำปุ๋ยหมักเพื่อเพิ่มธาตุไนโตรเจนในดินได้ครับอย่างที่2ก็คือ ใบของต้นก้ามปูครับต้นก้ามปูหรือจามจุรีหรือภาษาท้องถิ่นเรียกว่าต้นฉำฉาครับ พืชชนิดนี้ จะมีไนโตรเจนสูงสามารถนำมาทำปุ๋ยหมักหรือนำมารองพื้นหลุมได้เลยนะครับและหญ้าอีกชนิดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนเคยเห็นเป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งวัชพืชและเป็นทั้งปุ๋ยชั้นดีก็คือไมยราบครับไมยราบเนี่ยเป็นหนึ่งในสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายครับและที่สำคัญมันเป็นพืชที่มีไนโตรเจนสูงสามารถนำมาหั่นสับแล้วทำปุ๋ยหมักหรือนำไปรองพื้นหลุมได้ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือกระถินครับยอดกระถินอ่อนนี่แหละที่เรากินกับส้มตำกันนี่แหละนี่ก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่มีธาตุไนโตรเจนสูงครับประมาณนี้นะอย่างที่2ธาตุฟอสฟอรัสครับฟอสฟอรัสเป็นธาตุอาหารหลักของพืชอย่างหนึ่งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมฟอสฟอรัสมีส่วนในการสร้างดอกมีส่วนในการสะสมตาดอกช่วยในการติดดอกออกผลครับฟอสฟอรัสจะมีมากในผักกินใบของเรานี่เองผักกินยอดของเรานี่เองนั่นก็คือชะอมครับ อย่างที่2ก็คือถั่วพู แล้วก็ ผักอวบน้ำอีกชนิดหนึ่งก็คือบัวบกครับใบบัวบก ผักบุ้งจีนประมาณนี้ครับ และยังมีในพวกหน่อไม้ฝรั่งมะระและก็สาหร่ายทะเลด้วยนะครับ พืชพวกนี้จะมีธาตุฟอสฟอรัสในปริมาณที่สูงครับ เราสามารถนำมาทำปุ๋ยหมัก นำมาหั่นรองพื้นหลุมนำมาหั่นโรยรอบโคนต้นคลุมดินแถมยังเป็นปุ๋ยชั้นดีต่างหากครับให้ธาตุฟอสฟอรัสได้ในปริมาณที่สูงธาตุที่3ก็คือโพแทสเซียมครับโพแทสเซียมเนี่ยจะช่วยในช่วงที่พืชกำลังสร้างผลก็คือเพิ่มคุณภาพผลผลิตนั่นเอง นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะพบในกระเจี๊ยบครับพอดีผมมีกระเจี๊ยบต้นหนึ่งก็เลยถ่ายให้ดูแล้วก็จะมีอยู่ในฟักทอง แล้วก็ แตงทุกชนิดลืมบอกไปกระเจี๊ยบทั้งขาวทั้งแดงนะครับจะมีโพแทสเซียมสูงผักกาดก็มีพริกสดก็มีแต่คิดว่าหลายคนคงไม่เอาผักกาดมาทำปุ๋ยหมักนะครับแต่กระเจี๊ยบเนี่ยน่าจะพอมีกันอยู่นะครับพืชพวกนี้จะให้ธาตุโพแทสเซียมในปริมาณที่สูงครับวิธีใช้ของผมง่ายๆก็คือผมจะนำใบหรือกิ่งอ่อนเนี่ยมาหั่น หรือไม่งั้นก็สับเหมือนที่เห็นในคลิปนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็เตรียมหลุมปลูกตามปกติแล้วเอาชิ้นส่วนพวกนี้แหละไปรองพื้นหลุมครับหมักไว้แบบนั้นก่อนหรือจะปลูกเลยก็ได้เป็นหลุมปลูกที่ผมเตรียมไว้นะครับ ซึ่งพืชพวกนี้เนี่ย ผมต้องตัดแต่งกิ่งออกอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นแคต้นกระถินหรือจามจุรีหรือแม้กระทั่งกิ่งของชะอมครับหรือถ้าใครมีเครื่องหั่นเครื่องบดเนี่ยมันจะง่ายแต่ที่สวนผมเนี่ยทำแบบง่ายๆไปเลยนะครับไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเพียงแค่ให้รู้ว่าวัตถุดิบที่เรานำมาใช้เนี่ย มันมีธาตุอาหารอะไรมันมีประโยชน์ยังไง สมมุติว่าถ้าเอาใบก้ามปูหรือใบฉำฉาเนี่ยหรือไม่ก็พืชตระกูลถั่วเนี่ยมารวมกับ ใบชะอมหรือผักบุ้งจีนหรือไม่ก็เอามารวมกับพวกกระเจี๊ยบกิ่งกระเจี๊ยบที่เราตัดออกใบกระเจี๊ยบนะครับเอามาหมักรวมกันเราก็จะได้ปุ๋ยหมักที่มีทั้งธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมในปริมาณที่สูงนั่นเองครับ ดีกว่าเราไปตัดหญ้าแล้วเอามาคลุมโคนต้นเฉยๆนะครับแต่ก็มีประโยชน์เหมือนกันแต่ธาตุอาหารมันจะน้อยกว่าพืชที่ผมว่ามาก็ถือว่าเป็นความรู้เสริมนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับวัตถุดิบแต่ละอย่างล้วนมีประโยชน์มีคุณค่าแต่จะมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับปริมาณธาตุอาหารที่มีอยู่ในวัตถุดิบนั้นๆนะครับในการทำปุ๋ยหมักนะ หรือไม่ก็เอาไปลองพื้นหลุมแบบที่ผมทำในคลิปนี้ได้เลยครับสามารถปลูกพืชได้เลยเป็นวิธีการง่ายๆนำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับคนทำเกษตรขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ